สวัสดีครับตลอนกับกายวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับก็คือที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นแบบว่าทะเลแล้วก็มี ที่กันชายหาด ถ้าถามว่าเรามาทำไมก็เราก็จะมาเที่ยวพาทุกคนมาเที่ยวที่แบบว่าเขาเรียกสะพานแดงนะจ๊ะถือว่าเป็นแหล่งเช็คอินที่สมุทรสาคร แหล่งหนึ่งเลยซึ่งแบบว่าเมื่อก่อนนี้ตรงย่านนี้จะเป็นสะพานไม้แล้วก็เป็นจุดชมโลมาตอนนี้คือเขาพัฒนาให้เป็นจุดชมโลมาที่เป็นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นก็คือเป็นสะพานแดงยาวประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเมตรเลยอ่ะเกือบเกือบกิโลอ่ะเดินกันขาลากไปเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องอ่าเข้ามาลำบากยากนิดนึงเวลานั้นปุ๊บก็คืออ่า search หาจากอ่า Google Map นะครับก็คือ search หาอ่าคำว่า จุดชมโลมาสะพานแดงนะครับแล้วก็จะเจอนะครับก็ขับรถตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับนอกจากอ่าสะพานแดงแล้วยังมีจุดอื่นอีกเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้เลยจ้านี่ ตามมานี่ แล้วด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นแนวแบบว่าป่าโกงกางนะครับซึ่งซึ่งเขาทำไว้เพื่อที่จะ แบบว่าแนวแนว คือโกงกางเพื่อที่เวลาอ่าพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆพวกน้าเอ้ยพวกปลาพวกปูเล็กๆก็จะได้มาหลบหลบเอ่อเขาเรียกหลบคลื่นได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของของสะพานเนี่ยก็คือมาถ่ายมาถ่ายภาพได้นะครับสวยจริงๆแล้วก็อ่าเดินกันไปเลยนะครับยาวๆยาวมากๆเจ็ดร้อยกิโลเมตรฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะ เอ้ยเจ็ดร้อยกิโลเมตรเจ็ดอ่าเจ็ดร้อยเมตรอ่าพูดผิดพูดผิดก็คือเป็นความยาวประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับก็คือเนี่ยเกือบเกือบกิโลอ่ะเดินกันไปยาวๆเลยนะฮะแล้วก็ นอกจากตรงนี้นะครับจุดจุดบริเวณนี้แล้วยังมี อีกจุดหนึ่งที่เราจะพาไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันก็คือ ศาลเจ้ามัจฉานุนะครับก็คือเป็นศาลเจ้าที่ชาวประมงแถวนี้ให้ความ เคารพนับถือเวลาจะออกไปออกเรือเงี้ยเขาจะต้องมากราบไหว้บูชานะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งในบริเวณนี้จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงโบราณนะครับซึ่งเวลาเรา มาเที่ยวเราสามารถไปซื้อของที่แบบว่าเป็นของฝากพวกของพวกปลาแห้งอะไรพวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู จุดของศาลเจ้ามัจฉานุกันก่อนกันละกันครับไป แล้วนี่ก็เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับก็คือเป็นศาลที่ชาวประมงแถวนี้ให้ความนับถือนะครับและที่สำคัญคือจะเป็นศาลเจ้าที่มีศิลปะ นะฮะผสมผสานระหว่างศาลเจ้าก็คือศาลเจ้านะคือของคนไทยใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมีเป็นศิลปะของคนจีนผสมผสานอยู่อย่างเช่นภาพวาดเห็นไหม นี่นี่นี่ตรงนี้เลย นี่ เป็นเป็นศิลปะระหว่างไทยกับจีนผสมผสมกลมกลืนกันไปแบบว่าอันนี้มาสาสามารถมากอบไอ้กราบไหว้ขอพรได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปชมตรงจุดอ่าตรงสะพานกันก็แล้วกันนะครับเนาะ และที่เห็นนี่ก็คือความสวยงามของสะพานแดงนะครับที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คือแบบว่า feel feel เหมือนแบบว่ามาเดินสะพานแดงญี่ปุ่นเลยฮะเนี่ยเห็นไหมยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะแล้วก็ถ้ามาน่ะมาเช้าๆนิดนึงนะครับจะได้ไม่ร้อนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวกันคลื่นซึ่งเป็นแบบว่าแนวหินกันคลื่น แล้วก็ ท้ายนี้ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้พี่กายต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่วง ตะลอนกับกายนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ